สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสี่คนนะคะ เป็นตัวแทนจากจังหวัดนราธิวาส วันนี้นะคะพวกเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มารับชมแหล่งการเรียนรู้ในจังหวัดนราธิวาสค่ะ แล้วก็นี่เราก็มาถึงเป็นที่แรกแล้วนะคะ ที่ไหนคะ
จากที่นี่นะคะก็คือมัสยิดตะโละมาเนาะนะคะ ซึ่งเป็นมัสยิดนะคะที่มีอายุเก่าแก่นะคะที่สุดในประเทศไทยหรือว่าแบบในแหลมมาลายูนี้นะคะ ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกของชาติด้วยนะคะ
หรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะคะ จะเรียกว่ามัสยิด300 ปีก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะ
แล้วก็สำหรับนี่นะคะคือตัวอาคารมัสยิดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในนะคะ ซึ่งความ
พิเศษนะคะ ความไม่เหมือนใครก็คือว่ามัสยิดหลังนี้นะคะ จะไม่ใช้ตะปูทั้งหลังเลยค่ะ แต่ว่าจะใช้เป็น
สลักไม้ค่ะ
เป็นสลักไม้แทนนะคะ
แล้วก็ทั้งหลังเนี่ยค่ะจะใช้ไม้ตะเคียนนะคะในการสร้างนะคะ ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าช่วงนั้นอาจจะแบบหาง่ายนะคะ แล้วก็
ต้นไม้ตะเคียน
ตะปูอ่ะจะเป็นสิ่งที่แบบหายากในยุคนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปพร้อมๆเราเลยนะคะ
ใช่ ข้างในนะคะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็เป็น นี่นะคะ ก็จะเป็นถ้าสังเกตนะคะก็จะเป็นสลักแบบสมัยโบราณนะคะยังเป็นสมัยก่อนยัง เนี่ยยัง เป็นประตูจริงๆอ่ะ เนี้ยเขาได้รับการบูรณะมาหลายรอบแล้วนะคะสังเกตว่าจะมี ทั้งผ้าม่านแต่ถ้าจนปัจจุบันนี้นะคะเขาก็ยังใช้มัสยิดนี้ในการละหมาดอยู่ค่ะเราไปดูข้างในต่อเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นหอเหลี่ยมหลังคาแบบเก๋งจีนนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่มีไมโครโฟนเวลาอาสานนะคะเขาก็จะไม่ได้ยินกันเขาก็เลยต้องสร้างที่สูงๆขึ้นมาเพื่อที่จะให้เวลาอาซานเรียกคนมาละหมาดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ยินกันทั่วถึงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามัสยิดนี้ที่เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งก็เป็นมัสยิด300 ปีนะคะ แต่จริงๆอ่ะมันนานกว่านั้นแล้ว ประมาณ 382 ปีได้แล้วนะคะ แล้วก็ตามประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่ามัสยิดนี้เนี่ยถูกสร้างมาพร้อมๆกับมัสยิดกือเซะที่จังหวัดปัตตานีนะคะ แต่ว่าโครงสร้างในการสร้างหรือสถาปัตยกรรมมันไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าของปัตตานีที่กือเซะใช่ไหมคะเขาจะสร้างจากอิฐแดง ซึ่งสันนิษฐานว่าเอามาจากอยุธยาในสมัยนั้น แต่ว่าที่ตรงนี้จังหวัดนราธิวาสนะคะ มัสยิดนี้เนี่ยสร้างจากไม้ตะเคียนอาจจะเป็นเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยไม้ตะเคียนหาง่ายค่ะ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งของมัสยิดนี้นะคะก็คือมัสยิด วาดีอัลฮุเซนนะคะ ซึ่งได้ตั้งตามชื่อของอุลามะก็คือหรือว่าผู้เชี่ยวชาญในสมัยนั้นนะคะ หรือก็ผู้ที่สร้างมัสยิดนี้นั่นเองค่ะ นี่นะคะเรากำลังลงจากหลังคาเหลี่ยมหน้าจั่วสังเกตว่ามันยากมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นบันไดเล็กลงไปนะคะ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย คนอาจจะไม่เยอะขนาดนี้ หรือว่าอาจจะยังไม่ได้ถูกใช้งานแล้วบวกกับอายุการใช้งานที่นานนะคะ ก็เกือบ 400 ปีแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปนะคะ สังเกตดูว่า มันค่อนข้างมืด เพราะว่าข้างบนนี้เขาอาจจะไม่ใช้แล้ว เรามาสังเกตในสมัยก่อนนะคะ เขาจะเป็นแบบประตูอะเป็นหน้าต่างหลายๆบานเพื่อรับแสงเพราะว่าสมัยก่อนมันยังไม่มีไฟนะคะ
ความสวยงามของมัสยิด 300 ปีนะคะ เป็นความงดงามที่ปรากฏเห็นชัดก็คือหลังคามัสยิดนะคะ ที่ตั้งอยู่บนฐาน ซึ่งเหมือนพานรองรับนะคะ และดูเหมือนดอกบัวนะคะ ที่วางอยู่บนทรงหลังคาปั้นหยานะคะ มีหอเหลี่ยมหลังคาแบบเก๋งจีนะคะ ใช้เป็นหออาซานเพื่อแจ้งเตือนเวลานะคะ ซึ่งอาจจะเด่นอยู่ที่ปลายหลังคาปั้นหยานะคะ ที่ต่อจากอาคารใหญ่นะคะ ไปทางทิศตะวันตกค่ะ
จากคำบอกเล่าของผู้สูงอายุนะคะ ในหมู่บ้านเขาบอกว่าเกี่ยวกับประวัติการสร้างมัสยิดแห่งนี้นะคะ สรุปได้ว่าเนื่องจากเกิดสงครามระหว่างเมืองปัตตานีกับกรุงศรีอยุธยานะคะแล้วท่านวันฮุเซนอัสซานาวี ซึ่งเป็นอาจารย์สอนศาสนาที่มีลูกศิษย์มากมาย รวมทั้งเจ้าเมืองปัตตานีนะคะ ด้วยความรักและความห่วงใยอาจารย์ของเจ้าเมืองปัตตานีจึงได้สั่งให้ท่านเนี่ยอพยพชาวบ้านแล้วก็ลูกศิษย์บางส่วน ให้มาอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ โดยตะโลมาโนะถือเป็นทำเลที่เหมาะสำหรับการตั้งหลักแหล่ง เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยสัตว์ป่านานาชนิด สามารถปลูกพืชผักได้อย่างงอกงาม จากนั้นท่านจึงสร้างมัสยิดแห่งนี้ขึ้นมาค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังออกจากมัสยิดตะโลมาโนะนะคะ ซึ่งสถานที่ต่อไปที่เราอาจจะพาเพื่อนๆไปนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะพาไปไหนนะคะ ซึ่งต้องรอดูติดตามตอนต่อไปนะคะ ก็จากที่เราก็ออกมานะคะ จะเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะของพื้นที่ละแวกนี้นะคะ เห็นภูเขาอยู่รำไรนะคะหมอกนะคะก็อันนี้ก็คือถนนใหญ่ที่จะไปนราธิวาสแล้วนะคะ
ค่ะนี่เราก็มาถึงที่ที่สองกันนะคะ
ค่ะก็เป็นสถานที่เกี่ยวกับ ของกินของดีเมืองนารานะคะนั่นก็คือ บูดูนั่นเองค่ะ นี่นะคะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ ของจังหวัดนราธิวาสของเรานี่เองค่ะ เห็นไหมคะต้นมะพร้าวค่ะ ค่ะและสำหรับด้านหลังเรานี้นะคะ ก็ เป็น
ทะเลนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปต่ออีกหน่อยก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนราธิวาสนะคะ แต่ว่านี่จะเป็นหมู่บ้านที่ติดทะเลที่เขาทำน้ำบูดูกันนะคะ ก็เลยน้ำทะเลก็อาจจะไม่ได้สวยมากเหมือนที่ท่องเที่ยวค่ะ แต่ว่าทะเล ค่ะ นี่ก็เป็นโอ่งที่เขาใช้หมักนะคะ ลองเปิดดูไหมคะว่าข้างในเป็นแบบไหน ลองเปิดดู นี่นะคะเห็นเป็น มันจะเป็นอะไรอ่ะ
เป็นปลาหมักนะคะหมักกับเกลือ
ใช่ไหม
หมักกับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะโดย
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปหาผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่านะคะ
ค่ะแล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะก็เป็นตอนที่เรากำลังจะตักน้ำบูดูนะคะ อ๋อเป็นบูดูน้ำใสนะคะ อันนี้ซาปะเดมดอนเนบูเลละนี่หมออ๋ออันนี้ก็คือครบ 6 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำมาตักแล้วก็นำมาวางขายได้นะคะ ซึ่งบูดูนะคะก็คือจะแบบ จะอยู่ได้นานนะคะ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2525 อยู่ระหว่างบ้านพิกุลทองและบ้านโคกสยา ตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ที่พระราชทานให้ไว้ในการดำเนินงานศึกษา แก้ไขปัญหาความยากจน เพิ่มขีดความสามารถของราษฎรในการยกระดับรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น โดยยึดหลักโครงการพระราชดำริ และการปฏิบัติตนตามรอยพระยุคลบาท ในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวทางในการดำเนินงานของที่นี่แหละค่ะ
ในส่วนนี้นะคะก็เป็นปศุสัตว์นะคะ ซึ่งในนั้นนะคะก็จะมีการแบบ <laughs> เลี้ยงสัตว์นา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 ชนิดนะคะ แล้วก็ถ้าเรา เดี๋ยวเราลองดูเรื่อยๆนะคะ คือ
จะบอกว่าบรรยากาศสวยมากนะคะ
มีความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้การพริกไทยนะคะ ใช้ ค้างยอป่าเหรอ ผักไฮโดรโปนิกนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของงานเกษตรงานวิชาการเกษตรนะคะ อันนี้ เขาปลูกในแปลง นะคะ เข้ามาในนี้เราสัมผัสถึงลมเย็นนะคะ พัดมาเป็นหย่อมๆแล้วนะคะ
สุริยา สาดแสงมา สวยหนักหนา เมื่อเพลาเช้า สายลมแผ่วเบา
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะ สัมผัสได้ถึงเสียงธรรมชาตินะคะได้แก่เสียง
มีเสียงนกนะคะ แล้วก็ที่ได้ยินไปเสียงเหมือนคล้ายๆกับชะนีก็เหมือนจะเป็นเหมือนกันนะคะแถวนี้เป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เหมือนถ้ามาที่นี่ก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติจริงๆค่ะเขาสร้างที่ที่เป็นจำลองมาแต่ว่าค่อนข้างที่คงความเป็นธรรมชาติไว้มากที่สุด
ค่ะและจะ และจากด้านหลังนะคะ เราจะเห็น นี่นะคะพริกไทยโดยใช้ช้างยอป่านะคะ แล้วก็ มะนาวที่ว่าการปลูกในปล้องบ่อนะคะ
สังเกตว่าลูกมะนาวแต่ละลูกใหญ่มากดิฉันยังสงสัยเลยว่ามันใช่มะนาวจริง
จะใหญ่จริงๆ
ๆ หรือเปล่าไม่รู้ว่าข้างใน อยากจะจิกไปดูว่ามันมีน้ำเยอะขนาดไหนทำไมลูกใหญ่จัง
จะเห็นแบบรอบๆนี้ก็คือเหมาะแก่การเป็นแบบเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่แท้จริงนะคะ ที่แบบทุกท่านเลยนะคะไม่ว่า เราไม่ได้เน้นว่าเฉพาะเป็นนิสิตนะคะก็คือบุคคลทั่วไปนะคะสามารถที่แบบมาหาความรู้มาหาแบบ สิ่งที่เขาทำเราเรียนรู้จากอะไรใหม่ๆนะคะนำมาประยุกต์ใช้นะคะ ก็เหมาะแก่การที่เป็นแบบศูนย์การเรียนรู้ที่แบบนับว่าเป็นที่ดีที่สุดในจังหวัดนราธิวาสได้เลยค่ะ
ที่เรายืนนี้นะคะก็เป็น ซุ้มเขาเรียกว่าเป็นการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนะคะ ซึ่งการปลูกผักแบบนี้นะคะ เหมาะสมกับ การปลูกผักที่ไม่อาศัยดินนั่นเองนะคะสำหรับที่ที่ไม่มีดินในการปลูกก็สามารถใช้ไฮโดรโปนิกเป็นทางเลือกในการปลูกผักได้ค่ะ ซึ่งที่นี่ก็มีเหมือนกัน ก็เหมาะแก่การพาน้องๆมาเรียนรู้ว่าเวลาวิธีการปลูกผักแบบนี้ปลูกยังไงค่ะ ที่นี่ก็มี ตรงนี้นะคะก็ เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นแหล่งที่ถ้าเกิดว่าเราจะพาเด็กๆมา
ทัศนศึกษา
ใช่นะคะ มาทัศนศึกษาอะไรเงี้ยก็จะเป็นแหล่งที่จะทำให้เด็กๆได้รับประสบการณ์โดยตรง ถ้าเกิดว่าเหมือนประมาณว่าเด็กนักเรียนเรียนวิชา
เป็นการเรียนรู้ผ่านธรรมชาติ
เกษตรวิชาอะไรก็ตามนะคะเราก็สามารถพาเด็กๆมาที่นี่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีเป็นเกษตรกิจพอเพียงก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ ปลูกผักปลูกพืชทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ก็สามารถมาศึกษาตรงนี้ได้
เย้และนี่นะคะก็ถึงแล้วสำหรับ อุทยานแห่งชาติ
อ่าวมะนาวค่ะ
อ่าวมะนาวเขาตันหยงนะคะ แล้วก็สำหรับที่สุดท้ายสำหรับทริปนี้นะคะเราก็จะนำเพื่อนๆไปที่
ทะเลค่ะ
ทะเลค่ะ เดี๋ยวเราตามไปเลยค่ะ
Pakai rumah kita. Oh, pakai rumah kita. Sungai Gunung Laut Sumatera Kita
ก็เป็นอ่าวมะนาวนะคะ ซึ่งเป็นอีกอ่าวหนึ่งของนราธิวาสนะคะ ซึ่งก็จะมีชื่อเสียงนะคะ เกี่ยวกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมนะคะสำหรับชาวจังหวัดนราธิวาสนะคะ
ซึ่งมันจะมีอีกที่หนึ่งนะคะ คือหาดนราทัศน์แต่ว่าที่เรามาพามาฝั่งนี้เป็นฝั่งอ่าวมะนาวค่ะ ค่ะ แล้วถ้าสังเกตวันนี้มันเป็นช่วงฟ้าครึ้มด้วยค่ะ ก็เลยลมก็เลยแรง เพราะว่ามันเป็นช่วงฝนตกแล้วคนก็ไม่ค่อยเยอะด้วยค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะไปเที่ยวปีใหม่กันเขาไม่ค่อยมาที่นี่ค่ะ
Pakai sangat berusaha Ai sungai paning pusing
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบทริปของการนำเสนอสถานที่ดีๆนะคะ แหล่งวัฒนธรรม
ของจังหวัดนราธิวาสเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Sunga gunung lau sumata gikano kelela rumah kita.